เรามาดูสมัยนี้พิมพ์ถอดได้แล้ว 100% ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณดูเครื่อง CNC ครับ คอมพิวเตอร์ถอดได้ 100% จริงๆ ปูน ถ้าไม่เก่าแบบนี้ พระไม่เก่า มันทำไม่ได้คือ ความเก่าของปูนครับ มันทำไม่ได้ครับ ความเก่าของปูนทำไม่ได้ครับ ไม่เก่า อ่ะ ทีนี้เรามาดูความเก่าของบริเวณนี้นะ บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู เห็นไหมครับ มันเหมือนว่าพื้นเนี้ยมันไม่เป็นได้แบบนี้นะครับ ดูให้ได้แบบนี้ตลอดนะครับ แล้วพระคุณจะมีพระแท้ เปลือกหอยเนี่ย มันคล้ายๆกับฟันผุ ซึ่งมีท่านหนึ่งอ่ะ เซียนท่านหนึ่งอ่ะนะ บอกไว้อยู่ มันไม่ผิดครับ ไลค์คนละ 1 ไลค์นะครับ ขอสัก 100 ไลค์ ขอบคุณมากครับ